เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราอยู่กันในเอเลี่ยนหมีแดงกันใน part ที่ห้าแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาเหมือนกับว่าเป็น map map ใหม่แล้วมั้ง ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันแบบว่ายาวแค่ไหนนะ หรือมันจะจบหรือยังผมก็ไม่รู้ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ขึ้นตรงนี้ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อุ๊ยอุ๊ยแม่งมีตัวมีตัวข้างบนตัวเต็มเลย หืมเปิดมาก็จะแบบว่าจะลุกจะบวกกันให้ได้ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันต้องค่อยๆแบบว่าจัดการทีละตัวฮะ กินก่อนโอเคหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยพนักงานตายหนึ่งคน เออกิน โอเคได้พลังกลับมาแล้ว เรียบร้อย กิน โอ้ เออ เออ ปึ๊บ ปิวเลยโอเคเรียบร้อยเอาสวิตช์ลง เปิดข้างล่างนะครับ ผมว่าต้องแบบว่าแบ่งแน่เลยโอเคแบ่งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เมื่อกี้ประตูตรงนี้เปิดนะครับโอเคไป ตื้อ มาแล้วครับ เฮ้ยจ๊ะเอ๋ เวรละ เวรแล้วไง แอบก่อนแอบก่อนใจเย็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 นค่อยๆค่อยๆ ฮึบ เออเรียบร้อย กินเลย อิ่ม ตัวนี้จัดการง่ายอยู่ ย้อนกลับไปทางเก่าได้เหรอโอเคทางนี้ไปไหน อ๋อกลับมาตรงนี้โอเค ทางเก่าคันโยกลง ปึ๊บเปิดกลับมาแล้วก็มาเอา อีกส่วนหนึ่งเราได้ โอเค ไปต่อฮะ อะไรอะมันใต้ทะเลปะเนี่ย เหมือนเราอยู่ใต้ทะเลเลยฮะตอนนี้ น่าจะใต้ทะเล อือ อ๋อนี่ไงเราต้องใช้ หนวดไปเกิด เรา <laughs> ต้องใช้หนวดอะไปเปิดสวิตช์เขียวๆอะ มันยิงอะไรฮะเนี่ย อืมโอเคต้องกลับ กลับไป แบ่งพลังอีก <laughs> โอ้โห แม่งเต็มเลย เอาละ กลับไปฮะ ฮึบ นี่ไง ตรงนี้ แล้วก็เปิดแล้วครับ ฮึบ ขออนุญาตกินนะครับ เอื้อ โอเค อิ่มแล้วเนาะ เราอิ่มแล้วอ่ะ นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง อือ โอ้โห ใช้หนวดจับแม่งโคตร โคตรดี แทบจะแบบว่าศัตรูไม่ทันตั้งตัว อันนี้เข้าได้ ออกตรงนี้ โอเค ลงล่าง เอาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ ไฟ มันมีไฟ ข้างล่างมีน้ำปะเนี่ย ข้างล่างมีน้ำ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แม่งสองตัว แม่งสองตัว <gasps> เกือบตาย ผมรอดมาได้ไงวะเนี่ย แป๊บนึงนะ อะไรอะ โอ้โห <gasps> มีที่เซฟไหมครับ อันนี้ประตูอะไรอะ โอเค เปิดก่อนแล้วกัน ปิดแล้วก็เปิดข้างล่าง อ๋อ ปึ๊บ โอเค ลงมานี่ละ ลงไปอีก โอ้โห ทาง ซับซ้อนไปเขาวงกต เฮ้ย เจอจุดเซฟ ขอบคุณ โอ้ เมื่อกี้เรารอดตายมาแบบเฉียดฉิว อ๋อ นี่ไง ได้แล้วครับ หนึ่ง เหลืออีกสอง ตัวยังใหญ่เราอะ อะเอ๋ ไอตัวนั้นมันไม่เห็นนะนะ กิน แงะ นางแอะ โอเค เรียบร้อย สกัดเป็นยา เออหุยควบสอง เออ ไปไหนล่ะพี่ กิน อือ หมด หมดไหมตรงนี้ หมดแล้วนะ มันวาร์ปไปวาร์ปมาตอนนี้ ขึ้นข้างบนก็ไปได้ ไปไหนแก อ๋อ ตรงนี้ โอเค เรามาแล้ว ต่อไปเราต้องกลับใช่ไหม เนี่ยต้องกลับ กลับมาตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋อเจอจุดเซฟอีกแล้ว นี่ไงยึดพื้นที่ เอาแล้วได้สองเลย โอ้โห อย่างไว โคตรเร็วเลยเอาอีกแล้วนะไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้ตัวยิงนี่อีกแล้ว อือ เอ้ยเดี๋ยว อ่ะ ยังอยู่ยังอยู่ ปั๊มเลือด โอ้ อือ มันจะพังแล้วมั้งเนี่ย เออเรียบร้อย เออ เออต้องใช้กำลังในพวกนี้ ไปครับข้างล่าง เดี๋ยว อือ อิ่มหนำเลยวันนี้ โคตรอิ่ม ข้างล่างละเต็มเลยนะ ข้างล่างละเต็มเลย ไม่ทัน หลบปุ๊บปุ๊บโคตรเร็ว กลางโล่เหรอครับกลางโล่เหรอแป๊บนึงนะ กลางโล่เหรอครับ กลางโล่ทำไม ไม่ให้กลาง หมด โอเคตรงนี้ ต่อไปเราก็ต้องพังตรงนี้ไป เฮ้ย พลังชิ้นสุดท้ายหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อะไรขวางวะเนี่ย เอาละฮะมาดูว่า อันนี้จะคืออะไรฮึบ ซึมซับ ไฮโดรฟิเลีย เป็นสายๆอ่ะ เฮ้ย วิวัฒนาการอ๋อ เราสามารถที่จะผ่านไอ้ตรงหนามๆนี้ไปได้ เราสามารถผ่านตรงนี้ไปได้แบบสบายๆแล้ว นี่ เรามุดไปไหนได้มั่งอะ ขึ้นข้างบนทางนี้ไปไหน อ๋อกลับมาตรงเดิม โอเค อ๋อถ้าอยู่บนบกไปก็จะกลับมาเป็นร่างนี้ อ่า ดูดิตัวเราแบบ ยืด <laughs> ตรงไปแล้วกัน ฮึบ เอ้าเจออีกแล้ว เฮ้ย ได้เปิดแล้วเหรอ ใช่ไหม เอ้าครบแล้วดิอย่างเงี้ย โอ้โหไวไปปะ part นี้ <laughs> โคตรเร็ว เปิดไม่ได้ข้างในอ่ะ ผมว่ามันต้องไปโยกสวิตช์อะไรสักอย่างแน่เลย อืม ไปแล้วกัน What แม่งมีหุ่นยนต์ โอ้โหเอเลี่ยนปะทะหุ่นยนต์นะอันนี้ โอ้แม่งเอ้ยขับหุ่นยนต์อีก เฮ้ย โอ้โหดู แม่ง แล้วคือผมต้องทำอะไรอ่ะ ฆ่ามันเหรอ โอ้โห อ๋อต้องจัดการมัน อ๋อต้องให้ไฟสีเหลืองนี่ดับนะ เดี๋ยวนะสู้บอสบอสหุ่นยนต์ อือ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  โอ้โห อ๋อนี่ไงเรา เราสามารถที่จะมาข้างล่างได้ เดินมาดิเดินมา เดินมาเดินมา เดินมาอีกเดินมาอีกครับเดินอีก สวย อะไรครับจับนะฮะ คุณยิงอุ้ยมันยิงโดนด้วย อะไรไงบอสบอสบอสแมปเฉย อือ โอ้โห งั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง ต้องค่อยตี ต้องค่อยตีเลย ต้องค่อยตี เหมือนต้องแบบว่าค่อยๆแบบ จัดการมันอย่างนี้ไง นี่ไงเริ่มเห็นตัวแล้วเริ่มเห็นตัวคนแล้ว เออยิงไปยิงไป ยิงไป เออเรียบร้อยพังปะ จะพังแล้ว <gasps> เราก็จะพังเหมือนกันนะ เรามีล่องหนทำไมเราไม่ใช้อ่ะ เออนี่ไง ยิงจังเลยนะอืมอืม เออมีล่องหนไม่ใช้ โอเคเราลองไปตรงนี้ครับ นี่ไงมันโผล่มาตรงนี้ ปึ๊บ ลงล่าง นี่ไงกลายเป็นอันนี้นะครับ นี่เปล่าประตูเขียวเนี่ย เอ้า คือออกได้เลยเหรอ ออกได้เลย อ่ะไปแล้วกัน แล้วเราก็โผล่มาแล้วครับ ตรงไหนอีกล่ะ ตรงไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆไปต่อแล้วกัน เปิดตรงนี้ ตรงนี้เราก็ไปได้ ตรงนี้เราก็ พังไว้ โอเค ทางนั้นเราก็มาตรงนี้แล้วครับ มุดไป แล้วเราก็โผล่มาเอ้ย เดี๋ยวนะมันคุ้นๆมาตรงเนี้ย ตรงเดิมนี่หว่า ตรงที่เราเนี่ย ตรงที่เราดูความทรงจำอะ เอาแล้วมันเหลือตรงไหนที่เรา ยังไม่ได้เปิด ที่ตรงนี้ไปไหนอะ เราไปหรือยัง เฮ้ย ไม่คุ้นเลยฮะ อันนี้ไปไหนอะ เอ้า มาเจอของดีเข้าแล้ว เหมือนมาเจอของดีนะครับเนี่ย เออ นี่เลยโยกเลย เรียบร้อยเหมือนได้ skill คือแล้วยากเลยฮะตอนเนี้ยคือแบบ คือแม่งเราต้องไปทางไหนต่อ นี่นี่ไงตรงนี้ ที่มันเป็นน้ำแล้วเราไปไม่ได้ เรียบร้อย มาแล้วครับเอาข้างล่างก็มี ในที่สุดผมก็เจอทางไปต่อ ต้องจำทางมันกันแล้วเนี่ยเกมนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยต้องล่องหนเหรอ เฮ้ยตรงนี้หลบได้ปะ ตรงเนี้ย เฮ้ยผมว่ามันมีมุมหลบอยู่เนี่ย เนี่ย ผมว่าหลบได้เอาละแล้วก็ เปิด ฮึบ เห็นไหมอ๋อถ้าเราไม่ขยับมันก็ไม่เสีย ถ้าเราไม่ขยับมันก็ไม่เสียนี่ไม่เสียพลังงานนะ มันจะเสียเฉพาะเราตอนเราขยับ อ่าเอาละมึงเอ้ย เออนี่อันนี้ ไอ้ดีไอ้ดี เต็มแล้ว โอเค ไปละ ได้แล้ว <gasps> ถึงแล้ว <gasps> ผมทำได้ เอา skill มา อะไรอะ Electrolysis Max Energy Level อ๋อ เพิ่ม เพิ่มไฟฟ้า นี่ไง เห็นหลอด เห็นหลอดพลังงานไฟฟ้าไหมเนี่ย มันเต็มหลอดแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> ตอนแรกเราโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม เออ เอาตรงไหนวะเนี่ย แล้วผมก็ออกมาตรงไหน เอา เปิดนะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือตรงไหนผมว่าตรงนี้น่าจะไปต่อ อืม อุ้ย ไม่มีปืนด้วย เออ เออ เอ้ยเจอ เอาล่ะ ได้จุด เฮ้ย โอเคเซฟ ไป โอเคมา เราต้องเอ่อพังประตูข้างล่าง นี่ เฮ้ยมันมีคัทเอาท์ด้วย อ๋อแล้วเพิ่มข้างบนเหรอ อืม อันนี้ไง เพิ่มน้ำได้ เอาว่ะมันเริ่มมีลูกเล่นแล้ว อ๋อเพื่อที่จะมุดตรงนี้ไปได้ อ่าโอเค ก็เข้าใจอยู่นะ แต่มันต้องแบ่งครึ่งอะสิโอเค แบ่งครึ่ง ปึ๊บเราก็มานี่ครับ ใช้หนวดของเรานะฮะในการ ดันกันเอาไป กิน โอเคน่าจะ น่าจะต้องใช้ร่างเต็ม ตรงนี้ก็ไปได้เว้ย ทางไปได้เยอะนะ เอาแล้วมาทางไหนวะเนี่ย อุ้ย เจ็บนะครับ กินต้องจัดการให้เร็ว โจมตีให้เร็ว โจมตีให้เร็ว โจมตีให้เร็วโอเค เคลียร์ไหม เดี๋ยวแม่งมีหุ่นยนต์ แม่งแล้วไงเอาละทีนี้ แม่งมีหุ่นยนต์ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เฮ้ยพี่ตู้เป๊ปซี่ หิวเลย ข้างล่างไปได้ โอเค ติด แต่ไม่ติด ตรงนี้ไปได้ <laughs> โอ้โห ทางนั้น ดูซิว่าเราจะ จะเอกเขาได้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง ล่องหนได้ เอาละ แต่ไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยเราอะ กิน เรียบร้อย อ๋อ เปิดข้างบน อย่าไป อย่าไปเปิดหุ่นยนต์นะ ขอร้อง แม่ง ถ้าผมเปิดประตูหุ่นยนต์ปุ๊บ มันไอ้นี่แน่เลย มันมาเป็นชุดแน่ ไอ้พวกเนี้ย อืม เดี๋ยวนะเราก็ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อลงอะ อาจจะยังไปไม่ได้ นี่ไง นี่ อุ๊ย อันนี้สี่เลยเหรอ เดี๋ยวข้างนอกนั่นเป็นเมืองป่ะ ใช่ไหม เหมือนเมืองเลยอะ เออ เอาแล้วไง ตรงนี้ยังไง <laughs> อ่า ตรงนี้ ดูก่อน ไม่จะตาย เกือบตาย ต้อง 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 ขอกินหน่อย โอเค หิวแล้วมาแล้วมึงเอ้ย อยู่ในนั้นไปนะ ไม่ต้องออกมา แม่งสองตัวเลย ผมว่ามันต้องได้สู้กันแน่ว่ะ ถึงจะบอกว่าไม่ต้องออกมาเนี่ย ตรงนี้เปิดสินะ ข้างบนก็ไปได้ อุ๊ย โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีจุด save ขอ save ก่อนแล้วกัน อื้อ โอ้ เดินหลงไง เรามัวแต่เดินหลงอะ ได้หนึ่งจุดนะฮะ มีคนเข้าห้องน้ำคนหนึ่งฮะ โอเค ผมคิดว่าผมอัดมาชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า part นี้นะครับผม ก็นะครับผมขอบคุณนะครับผมสำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับ